สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวสวนยางนะคะ ราคากลางยางพาราประจำวันที่ 23 กันยายน 2567 ค่ะ วันนี้นะคะมาดูกันว่าราคากลางของยางพาราจะปรับเพิ่มขึ้น หรือว่าลดลงเท่าไหร่กันบ้างนะคะสำหรับ 23 กันยายน 2567 นั่นเองค่ะ มาเริ่มกันที่น้ำยางสดณหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% นะคะ 73 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับเพิ่มขึ้น 1 บาทนะคะ ส่วนราคาท้องถิ่น 70 บาท 50 สตางค์ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% 83 บาท 28 สตางค์ ปรับลดลงค่ะ 80 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 80 บาท 28 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ชนิดไม่อัดก้อน 89 บาท 20 สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับเพิ่มขึ้นนะคะ 99 สตางค์ ส่วนราคาท้องถิ่น 86 บาท 20 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ยางก้อนถ้วย DRC 100% 58 บาท 60 สตางค์ ปรับลดลง 35 สตางค์ ส่วนราคาท้องถิ่น 55 บาท 60 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ยางก้อนถ้วย DRC 50% 29 บาท 27 สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับลดลง 20 สตางค์ ส่วนราคาท้องถิ่น 26 บาท 27 สตางค์ค่ะ ยางก้อนถ้วย DRC 55% 32 บาท 23 สตางค์ ปรับลดลง 18 สตางค์ค่ะ ราคาท้องถิ่น 29 บาท 23 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย DRC 65% 38 บาท 17 สตางค์ ปรับลดลงนะคะ 15 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 35 บาท 17 สตางค์ต่อกิโลกรัม และก็ยางก้อนถ้วยเครปค่ะ 41 บาท 4 สตางค์ ลดลงอีก 20 สตางค์ค่ะ ราคาท้องถิ่น 38 บาท 4 สตางค์ต่อกิโลกรัม และนี่ก็คือราคากลางของยางพาราในวันนี้ 23 กันยายน 2567 มีทั้งปรับเพิ่มขึ้นและก็ลดลงนะคะ ขอบคุณชาวสวนยางทุกท่านที่เข้ามารับชมและก็รับฟังค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ฝนตกหนักแทบทุกวันเลย ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวสวนยางทุกท่านค่ะ